เอ้ย เอ้ย พระคุณไหน ในโลกนี้ ที่ว่าแน่ เทียบคุณแม่แกเลี้ยงมา ก็หา ไม่ พระคุณคำล้ำเลอค่า กว่าใครใคร มีบ้างไหม ได้ครึ่งแม่ แลไม่มี เห็นแม่ตาย
มีดนตรีด้วยเหรอ
เสียดายแม่จริงลูกชายหญิงทั้งสองโศกสัน
ขอบคุณนะครับ
แม่มาลาบ
ขอบคุณแม่ตีครับขอให้มีความสุขนะครับ
ดับช
ขอบคุณีมากครับ
วัน ปล่อยลูกโศกสัน
ครับ
แม่นั้นไม่น่ามาตาย เสียค่ายา รักษาแม่ตนหาหมอกี่หนแม่ตนก็ไม่หาย ลูกชายหญิง นั้นยิงเสียดาย หมดเงินเท่าไร
ครับ
โรคร้ายก็ไม่หายสักที
อ๋อ ดับไฟ หันไฟ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดตายซะให้รู้แล้วรู้รอดรักษาไม่ตลอดก็ตายสักที
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอให้มีความสุข
ตายซะ
ขอให้รวยๆนะครับ
ตายซะ ตายซะตายซะตายซะเด้อนางเด้อเด้อเด้อแม่เด้อปั๊บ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 
หมดแล้วใช่ไหมครับ ผมลงทีเดียวนะ
ปั๊บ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 
หันหันกลับมาหันกลับมา เออ
แม่
เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ยังไงกันแน่
แม่แม่เคยบอกกับฉันใช่ไหมว่าแม่จะอยู่
อืม
จะอยู่ดูลูกเขยจะอยู่ดูลูกสะใภ้
จุ
จะอยู่เลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลี้ยงโหลนเลี้ยงโหลนด้วย
มีโหลนอีก
ยังไม่ทันมีเขยยังไม่ทันมีสะใภ้แม่ก็ตาย ทำไม่ได้อย่างที่แม่พูดแม่พูดทำไม
อ้าว
สวย
จุ
แม่จ้าแม่ตายแล้วจ้า
แน่
แล้วบอกทำไมล่ะว่าแม่จะไม่ตาย
ยังไงแน่ ชุเร่งกูนิดนึง
แม่จ้าแม่มาทิ้งลูกให้ต้องรับทุกข์ ขี้จุเบเบ
อ้าว
เบเบตาลาลาขี้ฮกเบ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 ตาลาลาขี้เปียกเบเบ
มันเสียใจหรือ มีขี้เปียกด้วยเหรอ
มาไงล่ะเบิร์ด
เบิร์ดที่ไหนผมไม่ใช่เบิร์ด
จินตลาโดนผ่าเม็ดแดงโล่ไปแล้ว
นี่เป็นอะไรเนี่ยครับเนี่ยร้องห่มร้องไห้กัน
แม่ตายจ้ะ
เดี๋ยวตบปาก
ทำไม
อะไรพี่สวย
แม่ผมเพิ่งขาดใจตะกี้เนี่ยครับ
ขาดใจกับตายนี่ไม่เหมือนกันเลยครับ แล้วทำไมมาตายกลางรูกกลางทางอย่างนี้แล้วครับ
หาข้างๆทางตายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เลยตายมันกลางลู่กลางทางอย่างนี้แหละ
เออ แล้วในเมื่อตายแล้วทำไมไม่เอาไปไว้วัดแล้วครับ
ไม่ไว้ใจพระ
ทำไมอ่ะ
พระบางวัดชอบข่มขืนผี
วัดไหนเนี่ย เออ
วัดเขาลูกช้างมีอยู่องค์หนึ่ง
อ๋อเขาลูกช้างไม่ใช่แม่คำวันนะ
มีอยู่องค์หนึ่ง
มีอนทำไม
หลายปีแล้วนานแล้วหลายปีแล้วข่มขืนผี
หลายปีมาก ทำไมเหรอครับ
เขาไล่ศึกไปแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ศึกไปแล้ว
ศึกไปแล้ว
แล้วไปอยู่ไหนแล้ว
มาเล่นลิเกอยู่เนี่ย
ใครอ่ะ
กูนี่
ชิบหายผียังจะเอาเนาะจังไรจริงๆเออ
ใครจะไปรู้มันยังไม่เน่าอ่ะ
<laughs> เป็นยังไงนะมีมีตอบรับบ้างไหมที่เอาอ่ะ
ไม่ไม่กระดุกกระดิบเลยไม่ตอดไม่ตึ๊บเลย
นิ่งเลย
นิ่ง
อืมขยันเอา
มึงก็ขยันถามเนาะ ทำไงดีล่ะไอ้ที
ถ้าอย่างนั้นผมว่าเก็บศพแม่ดีกว่าครับพี่อย่าเสียใจเลยยังไงคนเราตายทุกคนแหละพี่
ซอย
จ้า
ลำลาแม่ซะ
ลำลาเลยนะพี่
ท่านจะได้ไม่ต้องเป็นปลอกเรา
แม่จ๋า
อะเป็นห่วง
ปลอกก็ห่วงป้องกันเด็กเหมือนกัน
นี่พูด
ถ้าชาติหน้ามีจริง ให้เราเกิดมาเป็นลูกเป็นแม่กันใหม่นะจ๊ะแม่
เสียใจมากเลยพี่ชาย
อีซอยลำลาแม่ซะ
อะไรพี่ ฉันก็ล่ำลาอยู่นี่ไง
ลำลาลำระวังน้ำตาอย่าให้โดนแม่
แม่แม่จะเป็นห่วงนะ
ทำไมอะพี่
ถ้าโดนน้ำแล้วแม่จะเปียก
พี่จะเป็นห่วง
อะไรของพี่เนี่ย
ลำลาลำลาแม่
ฉันล่ำลาไปแล้ว
ไม่ได้ยินเลยลำลาแม่ดีๆ
ลาสิ
แม่จ๋า ถ้าชาติหน้ามีจริงให้เราได้เกิด
อีซอย
เออ
อะไรอีก
กูบอกให้มึงลำลา
ฉันก็ล่ำลาอยู่นี่ไง
นี่มันคร่ำครวญ
เอาแล้วล่ำลาอย่างไงเล่า
เสสังมังคลายาจามิ
อ้าว
เอาแม่ลงมาแบ่งกันกิน
จะบ้าแล้วไงพี่
เนี่ย
เออ
มึงไปตามน้ำจิ้ม
มันไม่ใช่เครื่องสังเวย
ไม่ได้ อะไรของพี่เนี่ย
เออ งานไหว้ครูบ่อยมันเป็นอย่างเงี้ยถวายแล้วก็ลา
ไป หาเงินมาให้แม่
ทำไมครับ
แม่ได้ซื้อยา
ก็ซื้อยาไงรักษาตัว
แม่ก็ไม่ยอมซื้อยา
ซื้อยา แล้วไปซื้ออะไร
ซื้อเหล้าให้ผัวกินหมด
น่าสงสาร
ไอ้นั่นชอบใจ ป่าป่าแม่
เสียอกเสียใจ
เสร็จแน่เสร็จเสร็จพระวัดนี้แน่เลย
จะบ้าหรือไงไม่มี มันใช่ว่าเขาลูกช้าง
วัดเขาลูกช้างไอ้พระจังไรนะสึกไปแล้ว
ศึกไปแล้วอยู่ไหนอะ
กูนี่เนี่ย
ถึงว่าวัดถึงเจริญขึ้น
ประคองหลังลำพูเออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนละเรื่อง ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านที่ยังเมตตาพวกเรามาชมกันมากมายดูให้จบนะครับเดี๋ยวชมน้องไนท์ชมพระเอกมนชัยนะครับทัศนัยไก่ฟ้าโอ้สุดยอดนักรำทั้งนักทั้งรำทั้งร้องคุณปอเนี่ยเอารำอีกแล้วโยกโยกนี่โอ้โห เก่งทุกกระเบียดนิ้วลิเกอะไรอย่างนี้เนี่ยทั้งเอา เอา หมดแล้วนะหักเขิกล่าง
ตายแล้วแม่กระดองหักไปแล้ว
เอ้า
กระดองหัก
สวย
ทำดีๆดีสวย
แม่
แม่
แม่ เสียงดึงคลิปใช้งานไม่ได้แล้ว โอ้ยแม่เกิดปีเต่าใช่ไหม ลูกแม่เออ เออเอาคนสวยๆมาเป็นตัวแม่เออ นั่งผัดหน้าไปร้องไห้ไปอ้าวยังจะลุกมาอีกไป พี่สั่งพ่อแก้ผ้าคอยอยู่
ไม่ยอมตาย
แล้วตอนนี้แม่มาตายไปแล้ว
ทำไงดี
แล้วทำยังไงดีตอนนี้
อ้าว
เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ของใครวะ
ในกระเป๋าเนี่ย
เออของใครวะ
ของใครเรา
ดวงดีแล้วเว้ย
เออ
ไม่รู้ใครขโมยมาทิ้งไว้
จริงเหรอ
เดี๋ยวกูแบ่งให้มึงด้วย
ขอบคุณครับพี่ชาย
เออนี่แบ่งกันเลย
แบ่งเลยครับ
นี่แว่นตากูมึงก็ไปเฮ้ยของกูนี่หว่า
เฮ้ย
ไอ้มักง่าย
อะไรของแกเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่มึงกำลังจะยุให้กูขโมยของกูให้มึงใช่ไหม
จะบ้าหรือไงเนี่ยแล้วตอนนี้
เออมึงก็ไม่ห้ามกูเลย
เอ้า
มีงานมีการทำกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีแล้วจ้า
แล้วตอนนี้ทำไมชีวิตจะเป็นยังไงต่อ
ตอนนี้ก็เนี่ยสองคนพี่น้องก็ต้อง
เป็นอะไรเนี่ย
ล่อนไปเรื่อยเลยอ่ะมึงทำท่ามั่งเขาจะได้รู้ว่าเราล่อน
เฮ้ย
ไม่เอา
ก็เป็นนางเอกนะถ้าอย่างนั้นไปทำงานกับผมผมออกมาหาคนใช้ครับ
จริงนะ
จริงครับ
นั่งลง
นั่งลงนะพี่
หวัดดีครับท่าน
หวัดดีจ้า
ผมสองคนกับน้องสาวขอสมัครทำงานด้วยครับ
ท่านไหน
ก็ก็บอกมาหาคนใช้ไปทำงาน
เฮ้ยผมก็เป็นคนใช้เหมือนกันมาหาคนใช้อีกทีครับ
ลุกขึ้น
อ้าว
มึงไหว้คืนกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวทำไมเล่า
ก็บอกมาหาคนใช้
ก็แกว่าฉันเองนะเนี่ย
สองคนพี่น้องทำได้หมด
จริงเหรอครับ
หนักไม่เอาเบาไม่สู้กูนี่แหละ
จะรับดีหรืออย่างนั้น
นอกจากนั้นทำไม่ได้หมด
ถ้าอย่างนั้นไปคุยกับคุณนายไปหาคุณนายว่าเขาจะรับหรือไม่รับ
ดวงดีแล้ววะ
ดวงดี
พอแม่ตายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆป่ะป่ะป่ะ
ดูดูและชมต่อของการแสดงชูชูเช็คโลที่สองโลโลโลของการแสดงในท้องเรื่องที่มีชื่อว่าคุณพ่อ คนชัย